จากความคืบหน้าล่าสุดนะครับคดีของนายแซนนักศึกษาปี 1ที่ได้ก่อเหตุสังหารแฟนสาวรุ่นเดียวกันนะครับอย่างน้องมิ้งก่อนจะนำร่างนะครับมาทิ้งเอาไว้ใต้ทางด่วนแล้วก็เทขยะปิดทับนะครับเพื่ออำพรางความผิดของตนเองและล่าสุดนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกมาเปิดเผยผลชันสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับได้เจอจุดเอะใจนะครับโดยคาดว่าได้มีการใช้ยาบางประเภทก่อนลงมือด้วยเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของนายแซนนะครับหรือว่านายธนากรอายุ 18 ปีที่ได้ลงมือสังหารน้องมิ้งนะครับหรือว่านางสาววรัญญาผู้เป็นแฟนสาวนะครับก่อนจะนำร่างมาทิ้งเอาไว้ที่กองขยะใต้ทางด่วนนะครับซึ่งต่อมาแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะพยายามกินยาจบชีวิตของตัวเองเพื่อหนีความผิดนะครับแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าได้ถูกนำตัวนะครับส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาซึ่งก่อนกินยานะครับเจ้าตัวนั้นก็ได้โทรหาพ่อแม่นะครับพร้อมกับส่งข้อความว่าขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขณะที่น้องมิ้งนะครับผู้เป็นเหยื่อนั้นกลับไม่มีโอกาสแม้จะล่ำลาคนในครอบครัวเลย โดยสำหรับผลชันสูตรร่างของน้องมิ้งนะครับหรือว่านางสาววรัญญาวัย 18 ปีหลังจากที่พบถูกทิ้งใต้ทางด่วนนะครับเบื้องต้นทางแพทย์นิติเวชนะครับพบว่าที่บริเวณศีรษะมีรอยช้ำใต้ศีรษะหลายแห่งนะครับที่คิ้วมีรอยช้ำน่าจะเกิดจากการต่อสู้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้สมองได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีเลือดออกบาดแผลที่ถูกแทงที่ลำคอนะครับก็ไม่ถูกเส้นเลือดใหญ่แต่น่าจะทำให้หมดสติไปนะครับแต่ว่าบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิตนั้นเป็นบาดแผลปาดคอนะครับที่ลักษณะเหมือนกับจะตัดคอนะครับเพราะว่าของมีคมได้ตัดถูกหลอดลมและมีการสำลักเลือดเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าชันสูตรพบเห็นเลือดที่ปอดนะครับแล้วก็ไม่พบการตั้งครรภ์นั่นเองครับ และทางนี้นะครับทางทีมนิติเวชก็พยายามจะหาอีกด้วยนะครับว่ามีเครื่องมือที่พิเศษมากกว่ามีดหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นมีดปังตอก็ไม่น่าจะใช่ไม่งั้นแผลนะครับก็ต้องมีรอยแตกและนอกจากนี้นะครับทางแพทย์นิติเวชก็ยังตั้งสมมติฐานหลังทำการชันสูตรนะครับว่าอาจจะมีการใช้ยาบางประเภททำให้หมดสติก่อนก่อเหตุหรือไม่นะครับเพราะว่าสภาพบาดแผลที่น่าจะเกิดจากการต่อสู้นะครับน้อยเกินไปแล้วก็บาดแผลจากการต่อสู้แทบจะไม่มีนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับก็คงต้องรอผลจากการตรวจจากห้องปฏิบัติการนะครับว่าพบยาประเภทใดในร่างกายผู้เสียชีวิตหรือไม่ซึ่งต้องรอผลนะครับภายใน 48 ชั่วโมง
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์